สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M Movie การเป็นคนอดทนอดกลั้น ความหมายนั้นไม่ได้แปลว่ายอมคน คุณค่าของชีวิตไม่ได้วัดกันที่เราเกิดมาแล้วกี่ปี แต่วัดจากโอกาสที่เรามีและหยิบยื่นให้ใครไปบ้างนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Revenger 2019 หนี้คุกเลือดทมิฬหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาต้องสูญเสียครอบครัว เพราะว่าถูกแก๊งอาชญากรสังหารไปทำให้เขาต้องตามล้างแค้นไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันสิ้นสุดแม้กระทั่งต้องไปอยู่ในคุกก็ตาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาจากต้นเรื่องเลยครับ นี่เลือดคุกทมิฬได้เริ่มต้นขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งเกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะ AP101 เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกพวกจอมโจรไล่ล่า เด็กมีชื่อว่าจิน พวกที่ไล่ล่าก็คือพวกนักโทษทั้งนั้น เธอจะต้องเอาชีวิตรอดจากเกาะแห่งนี้ ซึ่งพวกมันไม่สนว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ระหว่างนั้นเองแม่ของเธอก็มาช่วยเอาไว้ แม่ของเธอเป็นคนสวยมากๆ ชื่อว่ามาลี หรือมาลีสวยมาก มีอาวุธข้างกายคือธนู เธอเป็นคนยิงแม่นไม่ต้องติดสโคปไม่สนแรงลม ยิงแต่ละนัดก็แตกหนึ่งสวยพี่สวย ทั้งคู่ถูกไล่ล่าจนไปจนมุมอยู่ที่ริมหาด พวกมันโหดเหี้ยมไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้น แม่ของจินพยายามจะปกป้องลูกของเธอ แต่สุดท้ายก็สู้แรงพวกผู้ชายไม่ไหว ส่วนเด็กน้อยจินเนี่ยก็ถูกจับตัวได้เหมือนกัน จากนั้นไม่นานก็ได้มีชายคนหนึ่งถูกส่งตัวมาที่เกาะแห่งนี้ เขาใส่หน้ากากพวกนักโทษพยายามจะถามว่ามึงเป็นใครวะ มาแนวไหนอีกเนี่ย อย่ามายุ่งดีกว่าถ้าไม่อยากจะเจ็บตัว พวกมันเห็นว่าพระเอกมาคนเดียว ก็เลยคิดว่าจะจัดการได้อย่างง่ายดายแต่พอวิ่งเข้าไปพยายามจะใส่เท่านั้นแหละ พระเอกต่อให้เขาไม่มีแขนใช้สองตีน พวกมันทั้งหมดก็เกือบประมาณ 10 คน แต่ละคนที่เข้ามาก็สู้พระเอกไม่ได้เลย โดนพระเอกเตะปลายคางไปหมดทุกคน ราวกับว่าไอ้พวกนักโทษพวกนี้ไม่มีตัวตนในสายตาของเขา ไอ้เสื้อขาวเบอร์ใหญ่สุดพยายามวิ่งจะมาซัดพระเอก คิดว่าเปิดก่อนได้เปรียบแต่พระเอกเนี่ยก็งัดทรายเข้าเบ้าตา แล้วก็ใช้ปลายหัวนิ้วโป้งสะกิดทรายออกจากตาให้ เพียงเท่านี้มันก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้น แม่งตัวใหญ่ซะเปล่าแต่กากสุด จากนั้นพระเอกก็ถามเด็กน้อยว่ารู้จักนิโคลัสคุนหรือเปล่า เด็กน้อยขอร้องให้พระเอกช่วยแม่ของเธอก่อน และเธอจะบอกที่อยู่ของนิโคลัสคุนให้ สุดท้ายพระเอกเลยยอมช่วยเด็กน้อย พาแม่ของเธอแบกกลับที่อยู่ของพวกเขา พอไปถึงที่อยู่ที่เกาะแห่งนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่คือเกาะ AP101 ทุกคนที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักโทษทั้งนั้น ไม่ได้มีแค่พวกเขาคนเดียว ไอ้พวกคนที่ตามล่าพวกเขาก็คือพวกนักโทษเหมือนกัน และก็เป็นลูกน้องของไอ้คุณที่พระเอกกำลังตามไล่ล่าอยู่นั่นแหละ พระเอกเป็นอดีตตำรวจถูกส่งตัวมาอยู่ที่นี่เพราะคดีฆาตกรรม พอมาถึงคนในกลุ่มที่นี่ก็ไม่ชอบพระเอก เพราะที่นี่เป็นฐานลับไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆ กลัวว่าพระเอกเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ลุงเบาหัวหน้ากลุ่มจอมโหดเลยเรียกประชุมทีม แล้วก็ให้ลูกทีมทำท่าคิงคองขู่พระเอกกะว่าจะให้พระเอกกลัวแต่ดูแล้วโคตรปัญญาอ่อน แต่พระเอกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ แม่ของจินได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก พวกเขาไปหาพ่อปู่ประจำกลุ่ม ซึ่งเป็นหมอ ชื่อว่าปู่อีพา มีความเชี่ยวชาญกันด้านการรักษาโรคแต่แกค่อนข้างติงต้องลืมเมียเก่าไม่ได้เลยต้องให้ลูกน้องมาคอยจูบปากเพื่อเตือนสตินี่กูสปอยหนังเชียอะไรอยู่เนี่ยเมื่อปู่อีพามีสติเขาจึงรักษาแม่ของจินใช้ยาสมุนไพรบดบดบีบี้ทาทาถูถูทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทุยแต่ก็เพราะยาสมุนไพรที่ทำให้มาลีนั้นเธอมีอาการดีขึ้นมาวันรุ่งขึ้นมาลีตื่นขึ้นมาพอเห็นหน้าพระเอกเนี่ยเธอก็โกรธมากๆเพราะในอดีตพระเอกเป็นคนจับเธอให้เข้าคุกทำให้เธอถูกส่งตัวมาอยู่ที่นี่ซึ่งในตอนนั้นเธอท้องอยู่นะครับแล้วก็มาคลอดจินที่นี่นี่แหละมาลีโกรธพระเอกมากๆแต่เด็กน้อยจินก็บอกว่าแม่ลุงคนนี้เขาช่วยเราเอาไว้นะทำให้สุดท้ายเธอเลยปล่อยพระเอกไปและก็บอกที่อยู่ของไอ้คุณไว้เดินไปทางเหนือถ้าอยากจะไปก็ไปคนเดียวพวกเราไม่เอาด้วยซึ่งพวกเขากลัวไอ้คุณมากๆนะครับพระเอกเดินตามทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งเด็กน้อยจีนเนี่ยก็แอบตามมาด้วยเธอถูกกับดักและพระเอกก็ช่วยเอาไว้เด็กน้อยจีนก็แค้นไอ้คุณเหมือนกันเพราะมันเป็นคนฆ่าพ่อของเธอระหว่างทางจินก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนที่แต่งตัวแบบลุงได้แหละใส่หน้ากากสีขาวมีสร้อยคอมาที่ชายหาดแต่ว่ามันเนี่ยโหดเหี้ยมกว่าลุงมากๆซึ่งมันก็คือไอ้คุณนั่นเองพอเดินไปสักพักพวกเขาก็เจอคนในหมู่บ้านที่ถูกพวกนักโทษลูกน้องของไอ้คุณจัดการสังหารระหว่างนั้นเองลูกน้องของพวกมันที่แฝงตัวอยู่ก็จับตัวเด็กน้อยจินไปซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตามไปไม่ทันพระเอกเห็นตุ๊กตาที่ตกอยู่ใกล้ๆทำให้เขาหยิบขึ้นมาดูและนึกถึงเรื่องราวในอดีตว่าครั้งหนึ่งครอบครัวของเขาก็มีความสุขแต่ว่ามันก็ต้องจบลงเพราะทั้งหมดเป็นฝีมือของไอ้คุณที่สังหารครอบครัวของเขาจนทำให้เขาต้องมาไล่ล่ามันถึงที่นี่พระเอกตามไล่ล่าพวกมันจนกระทั่งไปถึงที่คุกจากนั้นลูกน้องของพวกมันเนี่ยก็พยายามวิ่งจะมาซัดพระเอกเพื่อจัดการพระเอกเพียงคนเดียวแต่แม้ว่าจะกี่คนต่อกี่คนที่เข้ามาก็โดนพระเอกเตะรวบตัดขาเตะยอดหน้าถลุงกรามแต่ละคนที่เข้ามาไม่มีใครแตะตัวพระเอกได้เลยสักคนเดียวซึ่งเขานี่เก่งมากๆยิ่งพระเอกเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆยิ่งเจอพวกมันโผล่มาทีละคน2คน3คนพวกมันมีทั้งอาวุธมีดไม้หน้าสามแต่สุดท้ายก็ถูกพระเอกกระโดดถีบแล้วก็เก็บไปได้หมดทุกคนจากนั้นก็ถึงคิวของฝรั่งบ้างครับซึ่งมันเนี่ยเป็นลูกน้องมือขวาของไอ้คุณการต่อสู้ของมันก็จะเน้นแรงเข้าใส่ครับมันพยายามเดินเข้าใส่พระเอกถึงแม้ว่ามันจะมีเรี่ยวแรงและพละกำลังที่มากกว่าแต่สุดท้ายพระเอกก็ใช้สมองครับเปลี่ยนแรงปะทะให้กลายเป็นแรงเหวี่ยงเขาล็อกแขนสองข้างมันเอาไว้แล้วก็จัดการสังหารมันได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกนั้นจะช่วยจินเอาไว้ได้ซึ่งจินเองก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาว่าไอ้คุณมาที่หมู่บ้านของเธอมันจัดการสังหารพ่อของเธอต่อหน้าต่อตาแล้วก็ขับไล่คนในหมู่บ้านให้ไปอยู่ที่อื่นทางด้านของไอ้คุณตอนนี้ก็รู้ข่าวจากลูกน้องของมันว่าตอนนี้พระเอกกำลังตามไล่ล่าตัวมันอยู่มันจึงส่งน้องหมวยมือธนูไปชิงจัดการพวกพระเอกก่อนแต่พระเอกก็ใช้ความเร็วของตัวเองพุ่งหลบลูกธนูนั้นออกมาได้แต่สุดท้ายเขาก็ไปจนมุมอยู่ในบ้านจนถูกลูกธนูของพวกมันเนี่ยยิงปักไปที่กลางหลังซึ่งเขาใช้ตัวบังจินเอาไว้และก็ไม่ร้องสักแอะเพราะถ้าส่งเสียงร้องพวกมันก็จะรู้ที่ซ่อนของเขาระหว่างนั้นเองน้องหมวยก็ถูกมาลีล่อออกมาข้างนอกทำให้เธอพลาดท่าถูกมาลีสวยมากยิงลูกธนูทะลุกลางอกแล้วก็ชักดิ้นกระเดวกระเดวและเสียชีวิตไป จากนั้นพวกเขาก็หาตัวจินจนเจอ แล้วก็เตรียมตัวจะพาจินกลับหมู่บ้าน แต่ลูกน้องของไอ้คุณเนี่ยมันก็มาแล้วทำให้ต้องรีบไปอย่างโดยด่วน แล้วก็จะทิ้งพระเอกไว้ที่นี่ พระเอกได้รับบาดเจ็บหนักมากจึงไปด้วยไม่ได้ พวกเขาจึงขอร้องให้ลุงเบาหัวหน้าเผ่าพาพระเอกไปด้วย สุดท้ายลุงเบาก็เลยใจอ่อน ให้พวกลูกน้องแบกพระเอกไป ส่วนลุงเบากับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็รับหน้าที่หลอกล่อพวกมันให้ไปทางอื่น พวกเขาพาพระเอกไปถึงมือของปู่อีพา และปู่อีพาก็ใช้ยาสมุนไพรบดบดบี้บี้ทาถูทาถู เพื่อรักษาตัวพระเอก ซึ่งมันไม่ใช่การรักษาธรรมดา ในลูกธนูมันมีพิษอยู่ด้วย ปู่อีพาเลยใช้สมุนไพรที่สามารถดูดพิษออกจากตัวพระเอกออกมา ส่วนลุงเบากับเพื่อนก็หนีไม่รอดถูกจับตัวได้ และพวกมันก็ให้โอกาสลุงเบาไปเจรจาต่อรองเอาตัวพระเอกมา และเขาจะไว้ชีวิตคนในเผ่าที่เหลือทำให้ลุงเบาไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องพาพวกมันไปที่หมู่บ้าน สุดท้ายก็เจรจากันไม่รู้เรื่อง มันจึงเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดของทั้งสองฝ่ายทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเกิดบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ลุงเบาเองก็ทำได้แค่ยืนดูไม่กล้าทำอะไร เพราะเขากลัวตายจนกระทั่งเขาได้ไปเห็นว่าขนาดมาลีก็ยังไม่ยอมจำนนต่อพวกมัน เธอพยายามสู้จนสุดชีวิตทำให้ลุงเบาเนี่ยเกิดฮึดสู้ พยายามจะปกป้องมาลีเพราะเขาก็แอบชอบมาลี แต่สุดท้ายลุงเบาก็สู้ไม่ได้โดนอาตีจัดการจนเขาเสียชีวิต จากนั้นไม่นานพระเอกก็ตื่นขึ้นมา ร่างกายของเขายังไม่ฟื้นเต็ม 100%แต่ด้วยฝีมืออันเก่งกาจของเขาและพละกำลังที่อาจจะไม่เต็มร้อยสำหรับการสู้กับพวกลูกกระจอกแค่นี้มันก็ไม่ได้ยากเกินไป พระเอกสามารถจัดการในพวกลูกกระจอกไปได้หมดทุกคน จนถึงคิวของอาตีกับไอ้หลังคอม ซึ่งพวกมันเนี่ยรุมพระเอกคนเดียวอาตีพยายามใช้พละกำลังที่หนุ่มกว่าบุกใส่พระเอก แต่สุดท้ายก็ถูกพระเอกจัดการไปจนได้ ส่วนไอ้หลังค่อมถึงแม้ว่าจะมีดาบ2อัน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรเลย ถูกพระเอกจัดการไปได้อย่างง่ายดายเมื่อพระเอกรวบรวมพละกำลังของเขาได้ เขาจึงบุกไปที่ที่อยู่ของไอ้คุณ ซึ่งก็คือที่คุก ไปถึงทั้งคู่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงบุกเข้าใส่เข้าอัดกันอย่างเดียวราวกับไก่ชนที่เจอหน้ากัน พระเอกก็แค้นไอ้คุณมากที่มาฆ่าลูกเมียเขา ส่วนไอ้คุณก็แค้นพระเอกที่ทำให้ร่างกายของเขาต้องเป็นแบบนี้ถูกไฟคลอก ตอนแรกก็เล่นกันคนละหมัด2หมัดแต่ไอ้คุณมันก็เสียเปรียบครับโดนพระเอกจับล็อกจนมันต้องใช้มีดมาโกงพระเอกพยายามจะสับพระเอกให้ได้ และพระเอกก็อาศัยความพริ้วของตัวเองหลบมีดของมันได้ทั้งหมด จากนั้นเขาก็ใช้ผ้าพันมือนี่แหละครับมาสู้กับมีด ไอ้คุณมันพยายามจะจ้วงพระเอกให้ได้ แต่พระเอกเนี่ยก็ใช้ความเร็วความพริ้วความคล่องของเขาบิดล็อกมีดของไอ้คุณจนมีดมันตกและเขาก็ใช้ผ้าเนี่ยมัดมือไอ้คุณเอาไว้ เพื่อไม่ให้หนีคราวนี้แหละครับมันจะต้องเป็นการต่อสู้วัดเชิงวัดกำลังกันสุดท้ายก็กลายเป็นพระเอกที่พลิกล็อกเหลี่ยมจนเกือบจะรัดไอ้คุณเอาไว้ได้แล้ว แต่มันก็ดิ้นหลุดจนได้ เมื่อทั้งคู่ต่างไม่มีอาวุธอยู่ในมือ พวกเขาก็ไปยืนซัดหน้ากันคนละทีพระเอกโบกมือหย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนเชิญมาซัดหน้ากูก่อนได้เลยไอ้คุณซัดหน้าพระเอกพระเอกก็ซัดหน้ากลับทันที ครั้งที่2ไอ้คุณซัดพระเอก2ทีพระเอกซัดกลับเลย3ทีสับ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 และครั้งที่3พระเอกใจดีเห็นยุงกัดหัวก็เลยใช้ปลายเท้าสะกิดยุงที่หัวให้ทำให้ไอ้คุณนั้นมันล้มลงไปนอนกองกับพื้น แต่มันก็ยังไม่น็อกมันลุกขึ้นมาพร้อมกับยิ้มให้พระเอก แล้วก็บอกว่าฉันยังไม่น็อกนะจ๊ะพระเอกโมโหมากๆนะจ๊ะพองหาครัวดากมึงและจนสุดท้ายพระเอกก็รวบรวมความแค้นทั้งหมดจับไอ้คุณนั้นบิดลงกับพื้นแล้วก็ใช้หัวโขกคารวะในความอึดของมันจนสุดท้ายพระเอกตะโกนระบายความแค้นของตัวเองก่อนจะมงใส่ไอ้คุณจนมันนั้นหมดลมหายใจ ซึ่งพระเอกเนี่ยล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ จากนั้นเกาะแห่งนี้ก็กลับคืนความสงบสุขอีกครั้ง และพระเอกก็หายตัวออกไปจากเกาะ ซึ่งเขาเป็นคนเดียวที่สามารถหนีออกไปจากเกาะนี้ได้ และเรื่องราวของ Revenger หนี้เลือดคุกทมิฬก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับการสปอย Revenger หนี้เลือดคุกทมิฬหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังของเกาหลีใต้นะครับ เนื้อหาภายในหนังอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าดูเอามันเนี่ยก็ดูได้นะครับ ซึ่งหนังเนี่ยก็จะเน้นการต่อสู้ความบ้าดีเดือด ความระห่ำความเลือดสาดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแบบเต็มๆก็สามารถไปหาดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ช่อง 3M Movie สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ